ย่างหมูน้ำตกเหลืองอุ้ยหุยล่ะพี่น้อง สุกเบิดแล้ว สุกเบิดล่ะ เดี๋ยวก็สิเอาปลาดุกลงบัดนี้ ปลาดุกลงย่าง ฮ้อน มื้อนี้มีแดดเด้อพี่น้อง มีนี่มีแดด เดี๋ยวก็สิปลาดุกลงย่างบัดนี้ เหลืองอุ้ยหุยแล้ว โอ้ งามคักเนาะพี่น้อง สุกแล้วจ้า สุกแล้ว เออ คักบ่ ย่างเหลืองๆ อร่าม โบ้ ตอนนี้นะ เบิ่งเพิ่นมัน สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง โอ้ย ไหม้ตัวนี้ <laughs> ว้าย เอาบ่ทัน ขายในหมู่บ้าน ขายมื้อละส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ตอนนี้กะบ่ทันได้จัดร้านเรียบร้อย อันใดก็บ่ทันได้ขึ้นเบิด เจอปลาดุกลงย่างมันนี่ ย่างปลาดุกก่อน ปลาดุกก็รอเสียบ เสียบปลาดุกขึ้นก่อนบัดนี้พี่น้อง หมูย่างแล้วแล้ว ปลาดุก ลำพังไฟมันนี่ เฮ็ดไปกินไปนำ ขายไปนำพี่น้อง กำไรก็กินนำแหน่ ได้นิดๆ หน่อยๆ ก็บ่เป็นหยัง ไคกว่าเฮาบ่มีรายได้ ขายนำบ้าน ถามว่าขายได้หลายบ่ ก็ได้ส่ำใดก็เอา บ่ตอบว่าได้หลายหรือบ่ได้หลาย คันได้หลายก็สิว่าได้หลาย ก็สิว่า โอ้ย ตั๋ว สิว่า คันว่าบ่ได้ก็สิว่าตั๋ว ได้ พอได้เนาะพี่น้อง คันว่าอุ้ยได้หลายอยู่ก็สิว่าเฮาคุย <laughs> ขี้คุย หือก็สิว่าเนาะพี่น้อง พอได้อยู่พอได้อยากได้กินนี่ล่ะ ขายอยู่กับบ้าน มาเด้อมาเด้อ เด็กน้อยขับรถแล่นผ่าน <laughs> ผู้เพิ่นเคยซื้อกันล่ะ ตำบักหุ่งแหน่ลาบปลาดุกแหน่น้ำตกแหน่ ตำซั่วตำมั่วไปเนาะพี่น้อง โตแล้ววะ ขายไปนำกินไปนำ ใครก็อยู่ซื่อๆร้านกับเขาโรงเรียนแล้วล่ะ ขี้คร้านเฮ็ดงานย่านเกาะแล้ว <laughs> ย่านเกาะคือหยังเกาะลูกกินแหม <laughs> เกาะลูกกิน ทำงานยานเกาะเพิ่นว่าโอ้ยย่อย ผู้ใดสิมาได้งานดีจังข่อยตอนนี้ข่อยเฮ็ดงานย่านเกาะ <laughs> เนาะพี่น้องเท่านี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวย่างปลาก่อน เสร็จเรียบร้อยจั่งสิส่งคลิป มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเห็น <laughs> เท่านี้ล่ะจ้ะมือเปียกบ๊ายบาย